นี่เป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะได้มาทำงานที่นี่ เพราะฉะนั้นผมจะตั้งใจทำงาน และเราจะได้ไปต่อภาคสองกันสักที โฟนกายก็โทรมาเช่นเดิม วางสายซะเลย เฮ้ย มันเดินไวมาก มันเดินไวมาก อุ้ย เฟรดดี้มาแล้วเออ <laughs> เปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ ไม่นะ ไม่ อย่า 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 สวัสดี ผมเป็นยามคนที่สองที่มาอยู่ จนถึงวันที่ห้าแล้ว ได้ยินว่ายามคนแรกโดนไก่กระต่าย ก็ไม่รู้ว่า มันไปโดนอีท่าไหน แต่ผมจะมาทำงานแทนเขาให้เสร็จ คนโทรศัพท์มาก็พูดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าถามว่าผมกับเขาเนี่ยต่างกันยังไง ก็ผมใส่แว่นและเขาไม่ใส่ยังไงล่ะ โอ้เชด รู้สึกว่าวันนี้จะหนักเป็นพิเศษ ขอให้ได้โบนัสซะเถอะนะ ถ้าจะไม่ได้โบนัสฉันคงต้อง ต่อยกับเจ้าของร้านนั่นแหละ รู้สึกว่ามันจะมาไม่หยุด มันเดินได้ยินเสียงมันเดินตลอดเลยวะ เฮ้ย มันเดินโยเยะอะไรกันขนาดนั้นวะ แบตฉันก็เหลือน้อย เฟรดดี้ก็หัวเราะอยู่นั่นแหละ โอเค ไม่ได้แอมฉันหรอกนะ เอ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนขี่มอเตอร์ไซค์เฟรดดี้หัวเราะงั้นเหรอ มันอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าวะ เฟรดดี้อยู่ใกล้มาก เฟรดดี้อยู่ใกล้มาก อุ้ย กระดาษข้างหลังมันปลิวสวัย ในกล้องมันเห็นหรือเปล่าวะกระดาษตรงนั้น ผมอยู่มาสองชั่วโมงแล้ว ดีนะที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ไม่แน่หรอก บางที ผมอาจจะต้องตาม ตามยามคนนั้นไป น่ากลัวจังเลย Oh shit Oh shit Holy moly bro ผมต้องระวังเจ้าหมีนี่ให้ดี เพราะมันโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว และมันก็ปิดประตูลัดมันไม่ได้ด้วย อุ้ย เฟรดดี้หายไปไหนอะ โอ้ hell no yeah what the fuck man โอ้ hell no man โอเค ตกใจหมด ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เอาล่ะ <coughs> ได้ยินว่ายามคนก่อนเนี่ยโดนหมีกิน คราวนี้ผมจะไม่โดนแน่นอน ผมคือน้องชายของเขาที่มีแว่นตาเหมือนกันยังไงล่ะ ไม่ฟัง โฟนกายพูดอะไรก็พูดไปไม่ฟังครับ ผมจะต้องผ่านให้ได้ เพราะว่าผมอยากไปเล่นภาคสองแล้ว ถ้ายังเล่นภาคนี้ไม่ผ่าน จะไปเล่นภาคสองได้ยังไงล่ะจริงไหม มันมาละ นั่นไง นั่นไง มันมาแล้ว มันตุ๊กแกร้อง เออ ตีหนึ่งแล้ว อีกแค่สี่ชั่วโมง ก็จะผ่านอาถรรพ์นี้ไปได้ เฮ้ย Hell no. Hell bro my fuck. อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรอ่ะ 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 Over hell over hell ขอปิดประตูไว้เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วตอนเนี้ย อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม ไปเถอะวะ ไปเถอะวะ ไม่ไป ไม่ไป ไปละ ไปแล้วจริงหรือเปล่า ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ ขอพระผู้เป็นเจ้า โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าด้วย ผมเปิดประตูไม่ได้ ถ้างั้นเฟรดดี้มันจะเข้ามา และมันก็จะเปลืองแบต โอเค เฮ้ย ผมจะผ่าน ผมจะผ่าน ตีสามแล้ว ตีสามแล้ว เฮ้ย นี่มันความฝัน อันยิ่งใหญ่ ฉันจะเป็นราชาร้านพิซซ่าให้ได้เลย โอ้ สงสัยจะรอดแล้วตีสี่ตีสี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเลยตีสี่เลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วมันว่า มันกลับมาแน่นอน เฟรดดี้มันกวนตีนน่ะมันไม่ไปสักทีอ่ะมันไปแล้วมันก็กลับมานั่นแหละ นั่นไง กูปิดลงไปทีนึงมึงกลับมากูปิดไปอีกทีนึงมึงขึ้นว่ะ bro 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 โอ้ยรู้สึกปวดหัว ไม่เป็นไรปิดประตูไว้แล้วไม่กลัวจะไอ้หนุ่ม ไม่กลัวจะไอ้หนู ไม่กลัวโว้ยไม่กลัว ไปแล้วใช่ไหม ไม่อยู่แล้วใช่ไหม เออหวังว่าอย่างนั้นเอ้ย เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วเฮ้ย มันไปจริงว่ะ เดี๋ยวนะขอดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ยมันไปแล้วจริง เฮ้ยเยี่ยมมากไอ้หนุ่ม แต่แบตกูเหลือหกนี่ดิเฮ้ย มาแมน จะยิ้มก็ยิ้มไม่ออกแต่มันก็ยิ้มออกไปแล้ว เฮ้ยสงสัยผมคงจะไม่รอดอีกครั้ง What the fuck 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 ปิดประตู โอ้ shit โอ้ fucking shit ปิดไฟ เพื่อความสมจริง โอ้ hell what the fuck นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมละ ว่าผมรู้วิธี ถ้าเราดูไอ้เฟรดดี้ไปเรื่อยๆมันจะไม่ขยับยังไงล่ะโอเค ตัวอื่นขยับแต่ไอ้เฟรดดี้ไม่ขยับก็พอแล้ว เราจะต้องดูมันบ่อยๆ ดูมันบ่อยๆดูมันบ่อยๆแบบนี้เลย กระต่ายออกมา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตกใจตกใจมาไปอะไรขนาดนั้น เฟรดดี้ไม่ขยับนะครับตามแผนเรา อุ้ยมันหันมา มันขยับหรือเปล่า ไม่ขยับ เป็นไงขยับไม่ได้อะดิมองโดนมอง ไอ้ควายกูตกใจกูตกใจเดี๋ยวนะ โอเคมันไม่ขยับเฮ้ย เป็นแผนที่เยี่ยมยอดกระเทียมดอง นี่เล่นยากว่ะ แต่ก็ดีนะ เฟรดดี้ไม่มาไง ตีหนึ่งแล้วมันยังไม่มาครับเอ้ยดีมาก เฮ้ยดีสุดดีสุดแบบนี้แหละดีแล้ว ฟ็อกซี่ไม่มาโอเค ไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครไม่มีใคร เฮ้ยดีเยี่ยมครับ เฟรดดี้ไม่มา โอเคโอเค ได้อยู่ เฟรดดี้ขยับไม่ได้ครับดีมากเอามองกันไปเรื่อยๆมันจะไม่ขยับถ้าเรามองกันไปเรื่อยๆแบตเหลือหกสิบหกไหวไหมเนี่ย สุดยอดสุดยอด ชนะแล้วครับ easy แล้วไปเนี่ยเฮ้ยแบตเหลือห้าสิบห้า ไหวมั้งไหวมั้ง ไม่ได้ดูตัวอื่นเลยดูแม่งแต่เฟรดดี้เนี่ย เฮีย ไปดูตัวอื่นไม่ได้เนี่ย ไอ้เฟรดดี้มันเล่นเรา เฮ้ยใครเดินนะ ลืมมองลืมมองมันอยู่อยู่มันอยู่อยู่โอเค เฮ้ยไอ้ฟ็อกซี่อะ โอเคยังอยู่ เฮ้ยไม่มีใครโผล่มาเลย ตีสามแล้วเว้ย โอ้ทุกคนผมจะผ่านไปได้แล้วหลังจากที่แพ้มาสามตอน เอา ต้องดูเฟรดดี้เอาไว้ไอสัตว์เกือบแล้ว ฟ็อกซี่ก็เริ่มออกมาแล้วครับ แต่ไม่สำคัญหรอกว่ากูต้องดูเฟรดดี้ไว้ตลอดไง ใครมันเดินอะไรวะ โอเคครับตีสี่แล้วครับ ยังไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้ แม้แต่เฟรดดี้ก็ยังไม่ขยับเลย ดีสุดดีสุด เฮ้ยผมผ่านแล้วครับ ดูทรงแล้ว ไม่มีใครทำอะไรผมได้แล้ว เฮ้ยไม่มีใครมาเลยอ่ะดีแล้วดีแล้ว ตีสี่แล้วแบตเหลือยี่สิบห้าดีมากเฮ้ยผมผ่านแล้วเว้ย ขอให้อย่างน้อยก็ถ้าแบตหมดนะขอให้มันแบตหมดสักตีห้านะ กูรอดแน่ตอนนั้นอะ เอา ทีจะผ่านมันก็ผ่านง่ายเกิน ดูคนอื่นนี่มันอยู่ไหนบ้าง อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยขอโทษเฟดดี้พี่ลืมดู ไม่นะลืมดูเฟดดี้แป๊บเดียวมันไปแล้วไอ้เหี้ยอ๋อดูอยู่อยู่อยู่โอเค ตกใจเฮ้ยตีห้าแล้วครับ กูจะผ่านแล้วเว้ยงานพิเศษ งานพิเศษดูสิมันจะได้เงินกันเท่าสักเท่าไหร่กันวะ อืมก็งานที่ไม่โคตรน่ากลัวเลยกูจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ย จะผ่านแล้วโว้ย ไหนเอ้ยจ้างกูมาอยู่ห้าคืนไอ้สัสกูตายไปสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบแล้วไอ้เหี้ย กูจะได้ไปภาคสองแล้วไอ้สัสเจอกูเฟดดี้น เฮ้ยตีห้าแล้วโว้ย แต่ว่าแต่ชิก้าไปไหนวะ เออ เห็นแต่บันนี่ไม่เห็นชิก้าเลยวะ โอเคโอเค ไอเฟลโตดี้มึงจบแล้วอุ้ยแบตเหลือเจ็ด ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่แม่งกำลังจะมา บ้าแล้วบ้าแล้ว โอเค โอเค แบตเหลือสี่ เฟรดดี้อย่ามานะเว้ย เฮ้ย แบตเหลือสามแล้ว บ้าละ บ้าละ เฟรดดี้ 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 กูจะดูมันอย่างนี้แหละ เฟรดดี้ จบแล้ว ได้เงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ โอ้โห เยี่ยมมาก เยี่ยมสุดๆ โอ้ จบแล้วครับท่านผู้ชม ไนท์หก <laughs> กูไม่เล่นไอ้สัตว์